เอ่ออย่างอย่างที่บอกนะครับว่า U Herb Beauty เดิมทีเนี่ย เราไม่ได้ตั้งชื่อเป็นบริษัท U Herb Beauty นะครับเราตั้งชื่อว่าบริษัท บูรวาโซปเพราะว่าเราขายสบู่เป็นหลักเนื่องจากว่า เอ่อเราเกิดมาเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นผู้ผลิต นะครับเรายังไม่ได้เป็นผู้ผลิตเราซื้อมาขายไป เราไปหาโรงงานผลิตสบู่เราจ้างเขาผลิตสบู่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอามาขายวิวัฒนาการของสินค้าออนไลน์เนี่ยมันเร็วมากนะครับช่วงห้าปีที่แล้วเนี่ยสบู่หนึ่งก้อนเนี่ย ลูกค้าเอาไปติดสติกเกอร์ปุ๊บก็ขายได้แล้ว นะครับผ่านไปปีเดียว ลูกค้าต้องมีกล่อง ต้องมีอย. ต้องมี ออพอผ่านมาอีกปีนึงต้องมีชิงหมายถึงว่ากล่องสบู่แล้วเนี่ยจะต้องมีพลาสติกหุ้มสบู่จะต้องมีติดสติกเกอร์กันปลอมหลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ย สินค้าที่ขายออนไลน์เนี่ยมันมีการปลอมกันด้วยเหรอมีนะครับเพราะว่ายอดขายของสบู่ณตอนนั้นเนี่ย ผมเคยทำยอดขายได้สูงสุดเนี่ยหกสิบล้านบาท ต่อปีนะครับคราวนี้เนี่ยไอ้หกสิบล้านเนี่ยมันขายสบู่ออกไปเนี่ยเป็นล้านก้อน ไอ้ล้านก้อนเนี่ยยังยังมีลูกค้าที่ถูกปลอมแปลงสบู่ ในแบรนด์ของเขาเนาะ นะมันเลยเป็นที่มาว่าสบู่ในออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้ขายสบู่ บางคนก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมเราบอกว่า ลูกค้าซื้อเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ซื้อสบู่ลูกค้าซื้อคำว่าขาวเพราะว่าสบู่ของ เอ่อ U Herb Beauty เนี่ย คีย์หลักของของการค้าก็คือผิวขาว คนที่ขายสบู่ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ keyword ว่าสบู่ผิวขาวดังนั้นสิ่งที่เราขายไปเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขายสบู่นะ ใครล่ะทำไมต้องไปซื้อสบู่ออนไลน์กันด้วยสบู่ประเภทนี้เนี่ยมันใช้ keyword ว่าสบู่ผิวขาวทุกคนที่อยากจะขาวเท่านั้นแหละที่จะซื้อสบู่ออนไลน์นะครับแต่ถ้าคนที่ใช้สบู่ทั่วๆไปเพื่อทำความสะอาดเนี่ย ไปตลาดนัดไปเซเว่นไปอะไรก็ซื้อได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าผู้ประกอบการรายใหม่ อยากจะค้นหา ขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเราจะขายอะไรเนี่ยเราต้องหาจุดนี้ให้เจอว่าเราจะขายอะไรลูกค้าต้องการอะไรกันแน่ลูกค้าไม่ได้ต้องการสบู่ลูกค้าต้องการขาว ดังนั้นเนี่ยธุรกิจปัจจุบันเนี่ยลูกค้าต้องการขาวต้องการผอมอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถแก้ปัญหาของลูกค้าได้เนี่ยอันนี้เราก็ค่อยๆคิดออกมาแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ย หลังจากที่สบู่เติบโตนะครับมันก็จะมีลูกค้าที่ ต้องการครีมบำรุง ต้องการเซรั่ม ต้องการ essence เครื่องสำอางต่างๆเนี่ยเข้ามาดังนั้นนะ U Herb Beauty ก็เลยขยายธุรกิจออกมานะก็จะมีผลิตครีมผลิตโลชั่น เซรั่ม essence ต่างๆเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ สรุปก็คือว่า U Herb Beauty ก็จะเป็นผู้ผลิต นะครับหลังจากที่จ้างผลิตมานะครับ เรามีทุนแล้วก็มาสร้างโรงงาน นะทำโรงงานเอง ก็ผลิตสบู่ ครีม โลชั่น เซรั่ม essence เป็นหลักนะครับ สบู่ก็จะเป็นสบู่ก้อนนะครับ ไม่ได้เป็นสบู่ไม่ได้เป็นสบู่เหลว นะครับ เพราะว่าถ้าพูดลึกๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของของสบู่เหลวกับสบู่ก้อนอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันมันต่างกัน สบู่ก้อนเองเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นหลายประเภทด้วยเหมือนกันนะครับ สบู่ผิวขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากสบู่น้ำมันอันนี้แนะนำให้รู้จักนิดนึง สบู่น้ำมันก็คือสบู่ที่ผลิตมาจากน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าวผสมกันนะครับ มันช่วยผลัดเซลล์ผิว ก็เลยทำให้มันเป็นที่มาว่าเป็นสบู่ผิวขาวครับ